วันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์ นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัฒน์ สมสาร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมศูนย์การจัดการเครือข่ายเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำวิจัยชุมชนด้วยวิธีวิจัยเชิงพรรณนาแบบเร่งด่วน ในโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเทศบาลเมือง โดยมีอปท.เครือข่ายรวม หก อปท.แต่ละแห่ง ห้า คน จำนวน หกสิบ คน เป็นตัวแทนคณะทำงานศึกษาวิจัย RECEP นำโดยนางธัญญา แสงอุบล ผู้จัดการศูนย์สนับสนุนวิชาการเพื่อการจัดการเครือข่ายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงพื้นที่เป้าหมายจำนวน สาม ชุมชน ประกอบด้วย ชุมชนธัญญา สาม ชุมชนโพสี หนึ่ง สอง จากนั้นเขียนสรุปรายการผลการวิจัย คณะทำงานระบบข้อมูล ที ซี เอ็น เอ พี และการวิจัยชุมชน RECEP ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจการพัฒนาทักษะการวิจัยชุมชน โดยใช้เครื่องมือ RECEP ในการกำหนดแนวทางการวิจัยชุมชนในพื้นที่ และผู้เข้าร่วมการประชุมต่อไป